เม้นสนั่นด้อม ภาพล่าสุดแน็กชาลีถึงจุดอิ่มตัวซะแล้วค่ะ ฮาลั่นสนั่นยกด้อมกับภาพล่าสุดของนายท่านแน็กชาลี ที่โดนแซวกระจายว่าสงสัยจะมาถึงจุดอิ่มตัว เพราะเสื้อเชิ้ตที่ใส่แน่นเปรี๊ยะกระดุมแทบจะหลุดออกมาทั้งยวง จนนายหญิงกามินต้องถามว่านี่คืออะไร ก็นะอยู่ด้วยกันแล้วเพลินๆ enjoy eating สุดๆ โดยเฉพาะฝั่งสาวกามินที่ love อาหารไทยมากกว่า ว่างเมื่อไหร่เป็นต้องชวนชาลีกินกินแหลก และมันก็เลยมาถึงจุดอิ่มตัวแบบนี้แหละเนาะ อิ่มแบบนี้นายท่านและนายหญิงต้องพักเบรกงานกินควางกันไปออกกำลังกายบ้างแล้วล่ะค่ะ